บ้านของใครมีมะกรูด วันนี้เรามีสรรพคุณเจ๋งๆของมะกรูดมาฝากกันครับ รับรองว่ารู้เรื่องนี้แล้วจะต้องทึ่งอย่างแน่นอน ไปดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY เชื่อว่าหลายท่านคงคุ้นเคยกับมะกรูดกันเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าเป็นสมุนไพรคู่ครัวไทย นิยมใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องแกง โดยทั่วไปแล้วเรามักนิยมใช้ใบมะกรูดและผิวของมะกรูด เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องปรุงอาหารหลากหลายชนิด และต้นมะกรูดก็ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลครับที่นิยมปลูกเอาไว้บริเวณบ้าน โดยมีความเชื่อว่าจะทำให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุข โดยจะปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเอง ในด้านสรรพคุณ นอกจากสารเคมีที่มีความสำคัญแล้ว ยังพบในผลมะกรูดนั่นก็คือน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีอยู่มากถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สรรพคุณในข้อแรก ช่วยแก้อาการไอ ขับเสมหะ โดยการนำเอามะกรูดมาฝานครึ่ง แล้วนำไปลนไฟ ค่อยๆบีบน้ำมะกรูดลงคอทีละนิด จะช่วยทำให้อาการบรรเทาลงได้ ประโยชน์ข้อถัดมา แก้อาการนอนไม่หลับ ผิวของมะกรูดสามารถช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้ โดยนำเอาผิวของมะกรูดบดรวมกับรากชะเอม ไพร เชียงพลา ขมิ้นอ้อย แล้วนำมาต้มน้ำดื่ม ประโยชน์ข้อต่อไป ช่วยขับสารพิษที่อยู่ในร่างกายให้ออกมาทางผิวหนัง โดยนำเอาผิวมะกรูดมาใช้เป็นส่วนประกอบในการอบซาวน่าสมุนไพร ไม่เพียงเท่านั้นยังพบสรรพคุณในเรื่องของการขับลมในลำไส้ แก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง มะกรูดเป็นสมุนไพรที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน ถูกนำมาใช้ในการปรุงอาหารคาวหวานต่างๆ และยังนำมาใช้ในพิธีสำคัญสำคัญ และในช่วงที่มะนาวมีราคาแพง เราสามารถนำเอาน้ำมะกรูดมาผสมกับน้ำมะนาวเพื่อใช้ในการปรุงอาหารได้ หรือจะใช้น้ำมะกรูดอย่างเดียวก็ย่อมได้เช่นกัน โดยน้ำมะกรูดจะมีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อม และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ในมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่มาก มีกลิ่นฉุนจึงสามารถนำมาใช้ในการไล่แมลงบางชนิดได้ เช่น มอด มด ที่อยู่ในข้าวสาร โดยการใช้ใบมะกรูดสด หรือผลมะกรูด ใส่ไว้ในถังข้าวสาร จะทำให้มอดและมดไม่ขึ้นข้าวสาร หรือถ้าหากถูกปลิงกัด ให้นำเอาน้ำมะกรูดมาถูบริเวณที่ปลิงเกาะ จะทำให้ปลิงหลุดออกมาอย่างง่ายดาย นอกจากนี้มะกรูดยังสามารถใช้ในการไล่ยุงและกำจัดลูกน้ำได้ โดยนำเอาเปลือกของมะกรูดไปตากแห้ง แล้วนำไปเผาไฟ สามารถใช้ในการไล่ยุงได้ ประโยชน์ดีๆของมะกรูดยังมีอีกมากมายครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ